หอมห่วยๆครับ เรียบร้อยได้ครับเนี่ย นี่แหละครับ สไบนางก้อยบักนาวนะครับ เปรี้ยวๆโอ้ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำเบาเช่นเดี๋ยว เทใส่จานครับพี่น้อง โอ้ย แบบนี้เลยครับพี่น้อง ก้อยส้มสไบนางนะครับ หรือว่าสไบนางก้อยบักนาวนี่แหละครับเรียบร้อยครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีมิรักเช่ากินแซบสู้ขู่สุคนครับ เมื่อนี้พบพ่อกันคือเก่านะครับกับเบาเช่นเช่นสวยชแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้เบาเช่นได้ ก้อยสไบนาง สไบนางก้อยบักนาวครับพี่น้องเบิ้ง ก้อยแบบเปรี้ยวๆนะครับ มาครับมาแซ่บๆน้ำเบาเช่นกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ ผักกับผักแก้มกับซิมี่สลัดแหน่แน่ นะครับสลัดกรอบ ลูกโดดมะระขี้นกแตงกวานะครับพี่กองเข่าตั้งทั้งขางครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับ จุดจวดเสียบๆน้ำเบาเช่นคือเก่าครับ แซ่บไปดีพี่น้องเลย เมื่อในก้อยแบบเปรี้ยวๆนะครับบ่ได้ก้อยขม เที่ยวก้อนนี่ตำ เมื่อนี่ก้อย บ่ตำก็ก้อยเนี่ยนะครับสบายนั่งแซ่บแล้ว
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับกินหยังครับพ่อ
ก้อยสบายหน้าครับ
กลางสบายหน่อย
บูเผ็ดจวดจัดครับพี่น้อง ยำปดๆแซ่บๆเลยครับ คำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำแซ่บๆเลย มื้อนี้ลมแห้งๆครับ ก็เลยจัดอยู่ในเฮือน มื้อนี้กินแบบบ่ค่อยเว้าเลยครับพี่น้อง หิวข้าว <laughs> เอา เอาละพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยพออยู่แล้วครับอัน อิ่มแอแหละ <laughs> ก้อยสไบนางนะครับ ก้อยเปรี้ยวบักนาวนะครับ แซ่บคักอีหลี กินกับสลัดกรอบ ใส่อัน หอมแขกน้ำหมูเผ็ด จวดจัดนะครับ แซ่บสุดยอดอีหลีครับพี่น้องบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับลมแห้งครับมื้อนี้ก็เลยจัดอยู่ในบ้านนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ บ่าวเชนก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนภาคก้อยสไบนางนะครับเบิ่งครับ อันนี้สไบนางซอยแล้วก็เอาไปลวกนะครับพี่น้องลวกแล้วเรียบร้อย นะครับพี่ผักสีใส่นะครับ ผักหอมนะครับพี่น้องก้อยส้มใส่บักนาวครับเมื่อนี้ มาครับมาปรุงน้ำบ่าวเชนครับปรุงกับบ่ยากครับปรุงลาบปรุงก้อย คือกันล่ะครับพี่น้อง นี่ครับพริกป่นใส่ลงไปโอ้เผ็ดคักเด้อพริกป่น ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วก็ บ่าวเชนใส่สอง ชี้ขุ่นๆจังหน่อย ชูรสนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำปลา ประมาณนี้ครับ น้ำบักนาวบีบใส่
ก้อยส้มบ่
แม่นก้อยส้ม บีบน้ำบักนาวใส่น้ำ โอ้ แบบนี้เลย สีจวดๆจังหน่อย สมๆจังหน่อย กินได้บ่ละเตี้ย <laughs> เนี่ยครับพี่น้อง ผักกะมีเนี่ยครับแต่ว่าเดี๋ยวคนซะก่อนครับพี่น้องให้เข้ากัน ผู้ลังคนก็ใส่น้ำปลาร้านำเด้ครับแต่ว่าบ่าวเชนบ่ใส่มื้อนี้ นี่ครับก้อยสไบนาง ซิมจักหน่อยครับพี่น้อง อืมใส่ผักใส่ผัก ผักหอมนะครับใส่ลงไปเลย หอมห่วยๆครับ เรียบร้อยได้ครับเนี่ย นี่แหละครับ สไบนางก้อยบักนาวนะครับ เปรี้ยวๆโอ้ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำเบาเช่นเดี๋ยว เทใส่จานครับพี่น้อง โอ้ย แบบนี้เลยครับพี่น้อง ก้อยส้มสไบนางนะครับ หรือว่าสไบนางก้อยบักนาวนี่แหละครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ซิมจักหน่อย ซิมเบิ่งจักหน่อยกันนะ อืม เอาของเขามาพี่น้อง ขากหลาย ผู้เขาทา มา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  แซ่บๆน้ำเบาใช่ไหมครับ